อีกไม่กี่ชั่วโมงปี 2550 กำลังจะผ่านพ้นไปค่ะ ข่าวภาคค่ำวันนี้เรามีประมวลสุดยอดเหตุการณ์สำคัญตลอดปีมาให้ชมกัน พร้อมทั้งไปติดตามบรรยากาศ งานนับถอยหลังหรือเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่ พบกันได้ในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาค่ะ
สนับสนุนโดย BSC Extreme Caviar พลังแห่งการฟื้นฟูผิวต่อต้านแม้ริ้วรอยลึก รีฟาน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนผสมสกัดจากดอกกุหลาบอันเลื่องชื่อจากประเทศบูลแกเรีย
สวัสดีครับแฟนๆชาวโชว์ไทม์ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับเฮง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 ครับรวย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 สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดนะคะ ที่มาอวยพรกันทุกปีเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงโชว์ไทม์ by ศศิธรในวันสุดท้ายของปี และก็เป็นเทปสุดท้ายของรายการด้วยนะคะ หลังจากวันนี้เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานก็เลยอยากจะขอมอบความสุขให้กับคุณผู้ชม ด้วยภาพที่หาชมได้ยาก และภาพที่มีในโชว์ไทม์ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้น หลังโฆษณามาดูค่ะ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ด้วยพลังศรัทธาของคุณผู้ชมที่อยากไปกราบพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์จนจองเต็มทั้งหมดแล้ว เดือนมกราคมนี้ ผมจะนำทัวร์ไปพม่าด้วยตัวเองอีกคณะหนึ่ง ไปนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ขึ้นพระธาตุอินแขวนที่สูงส่งอัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้เจดีย์กลางน้ำสี่เหลี่ยม กราบพระธาตุมุเต่า เทพทันใจ เที่ยววังบุเรงนองหงสาวดี 19-21 มกราคมนี้ ถ้าอยากไปพร้อมกับผมอติและสาธิต กรุณาจองด่วนที่ Star Bridge Tour 5 ดาว
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงโชว์ไทม์ by ศศิธรตั้งใจอยากจะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมเป็นของขวัญส่งท้ายให้ทุกคนได้อารมณ์ดีนะคะ แม้ว่าพรุ่งนี้จะไม่มีรายการโชว์ไทม์ by ศศิธรอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือภาพที่หาชมได้ยากของเหล่าดาราในรอบกว่า 14 ปีที่ผ่านมาค่ะ
14 ปีที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในโชว์ไทม์วันนี้จะรวบรวมความเปลี่ยนแปลงของเหล่าดารามาให้ดูกันเต็มอิ่มเลยนะคะ เริ่มที่ซูเปอร์สตาร์ป๋าเบิร์ดสมแล้วกับฉายาป๋าพันปี ภาพนี้ตั้งแต่ปี 37 แน่ พูดถึงพี่เบิร์ดแล้วก็ต้องมีน้องทาทาเห็นมาตั้งแต่ตัวกระเปียก เมื่อเวลาผ่านไปไซส์ก็ใหญ่ขึ้นตามเทคโนโลยีอันทันสมัยบิ๊กบึ้ม นี่ก็จากคิตตี้แคทกลายมาเป็นสาวเซ็กซี่ทุกวันนี้ ผิดก็ตอนเข้าวงการใหม่ๆหน้างี้ใสกิ๊กเลย ในเจมส์เรืองศักดิ์สมัยผมยังดกลิปกับออยต้นตำรับใส่เสื้อโชว์สะดือก่อนจะกลายเป็นออยติ๊บแตก แต่คนนี้ดูท่าซะก่อนใครแหละจะนึกว่าเป็นในเต๋าเลือดร้อนอย่างทุกวันนี้ นี่ก็เพื่อนซีในหนุ่มสอนรามค่ะแรปเปอร์ก็หมดเขาคู่หูวัยยาวพอๆกับน้อง JR แห่ง JR วอยเซอร์ซะไม่เนี้ยสี่สาวเกอร์ลี่เบอรี่ที่ยังกระต่อก็ขอสลัดคราบมาเซ็กซี่แบบ no limit สาวตอนนี้ก็ยังฮาวอยู่เลยตอนแต่ครั้งยังมืดตึ๊ดตือเด็ดสุดต้องสาวโย โอ้โห นี่เพิ่งทำบัตรประชาชนอยู่เลยไหนนิกกี้ก็ยังไม่มีเขาหนุ่มเซ็กซี่ สาวๆหนูดังมาตั้งแต่หนังเสือดายสองแต่พอกลายเป็นซุปเปอร์โมเดลหน้าอกหนูก็เต็มตาทันที ผิดกับเจ้าแม่แคทวอล์กสาวลูกเกดที่ดูอวบอิ่ม แต่สงสัยจะไม่เท่าอดีตมิสไชนีสอย่างสาวสุยสอนฉัตรสหัสธนชัย ใครเห็นเป็นต้องอึ้งค่ะ นี่ก็อึ้งเพราะลุคปัจจุบันของยูยี่ช่างต่างกับสาวเซ็กซี่คนเดิม เช่นเดียวกับแม่ทุมที่ลุกขึ้นมา modify ตัวเองซะ คุณแม่วรรณสาสมัยยังอ้อแต่อยู่วงการมานานก็จัดการศัลยกรรมทั้งหน้า โอ้โหอย่างกับคนละคนแน่ หนูตักบงกฎตอนเข้ามาร่วมรบกับบางระจันหนูยังติ๋มๆอยู่เลย แล้วก็มาถึงเด็กคนนี้จำได้ไหมสาวพิงกี้นี่เองค่ะ ตอนนี้ทีเป็นสาวสะพรั่งเสน่ห์แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ดูดาราศิลปินมาก็เยอะอยากรู้ไหมว่าพิธีกรของเราเป็นไง
นะคะ พบกันใหม่
14 ปีหน้าไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมล่ะ และก่อนจะกล่าวอำลาคุณผู้ชม โอกาสนี้ขอรำลึกถึงอดีตผอ.อสมท คุณแสงชัยสุนทรวัฒน์ในฐานะผู้ให้กำเนิดรายการโชว์ไทม์ บาย ศศิธรอีกทั้งท่านยังตั้งชื่อรายการให้ด้วยนะคะ และครั้งหนึ่งท่านยังได้ให้เกียรติเป็นพิธีกรรายการให้ด้วยณวันที่คุณศศิธรพิธีกรของเราติดภารกิจสำคัญในชีวิต คือเข้าพิธีสมรสกับคุณสาธิตยุวนันทการุณนั่นเองค่ะ
8 ตุลาคมเมื่อวานนี้เป็นวันดี วันแห่งการอยู่กิน วันแห่งการสมรสของพิธีกรคู่หนึ่งที่เป็นขวัญใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ คุณสาธิตยุวนันทิการุณกับศศิธรลิ้มศรีมณี มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงพี่น้องในวงการมาแสดงความยินดีกันมาก เรามาชมบรรยากาศในการแต่งงานครั้งนี้กันนะครับ
รายการโชว์ไทม์ บาย ศศิธรออกอากาศครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์สีช่อง 9 อสมทแห่งนี้ ณ วันที่ 1 กันยายน 2536 จนกระทั่งถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2550 คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย รวมระยะเวลา 14 ปี 4 เดือนค่ะ
เสียดายนะครับ อยากจะมีรายการดีๆอย่างนี้อีกต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
เสียใจครับซึ่งรายการดีๆอย่างนี้เราคิดว่าน่าที่จะมีโอกาสเราใจช่วย
ใจหายเหมือนกันนะครับคิดว่า 14 ปีที่ทำมาก็คงได้ให้ข่าวสารอะไรกับประชาชนเยอะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ดูก็ดีก็ดีดูดี ถูกไหมคะ อย่าไปแล้วไปรับกลับมานะคะ
และก็ถึงเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลากันจริงๆแล้วนะคะทีมข่าวบันเทิงโชว์ไทม์ บาย ศศิธรขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีใหม่ค่ะและหวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันอีกลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตื่นตากว่าด้วย 12 ช่องสารคดีระดับโลก สมัคร True Vision UBC Gold และ Platinum Package ติดตั้งฟรีแถมทดลองชม 4 ช่อง Discovery Package ฟรี 1 เดือนถึง 31 ธันวาคมนี้
ธนาคารนครหลวงไทยจำกัดมหาชนเสนอ รอยไทย ชุด พระมหากษัตริย์ในดวงใจ